สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอาวิธีการต่อ ต่อวินครับ โดยใช้สปีดแยกสีแดงตัวนี้ โดยใช้ receive ตัวเดียวกัน ใช้แบตอันเดียวกันก็ได้ หรือจะแยกแบตก็ได้ครับ วิธีต่อไม่ยาก เดี๋ยวทำให้ดู แต่ที่สำคัญเนี่ยรีโมทรีโมทมันจะต้องมีช่องสัญญาณที่ปรับให้วินเนี่ยหมุนไปข้างหน้ากับหมุนไปข้างหลัง คือหมุนไปและหมุนกลับได้ ใช้แบบเป็นตุ่มกดธรรมดาไม่ได้ครับ ถ้าเป็นตุ่มกดธรรมดาเนี่ยกดแล้วมันจะไปยาวเลย แล้วก็กดกลับมันก็จะกลับยาวไอ้รีโมทตัวเนี้ยจะใช้ง่าย อาร์ ซี สี่ จี เอส เนี่ย แล้วก็รีโมทที่เป็นแบบรีโมทเครื่องบินนะครับ ไอ้รีโมทเครื่องบินเนี่ยมันจะมีหลายปุ่ม แล้วก็ปุ่มมันเนี่ยน่าจะมีหลายฟังก์ชันมั้ง มันอยู่ที่รีโมทเราครับ ถ้ารีโมทมีแบบปรับ volume แบบนี้ก็จะดี หรือไม่เป็นแบบแบบคันโยกอะแหละ เป็นตุ่มเล็กๆอะผมก็ไม่มีรูปรีโมทให้ดู เอาเป็นว่าง่ายๆเลยกัน หารีโมทที่มันมีตัวปรับแบบเนี้ย ปรับ volume เนี่ย หรือไม่ก็มีตัวปรับแบบไหนก็ได้ครับ ที่มันปรับให้ speed เนี่ย สั่งงาน speed ให้เดินหน้าหรือถอยหลังก็ได้อะเพราะว่าเราจะต้องดึงสลิงเนี่ยเข้าไป แล้วก็ปล่อยสลิงออกมา ง่ายๆครับ เหมือนเดินหน้าถอยหลังอะต้องทำแบบนั้นให้ได้ถ้าเป็นตุ่มกดธรรมดาเนี่ย มันใช้ไม่ได้ครับ ผมลองแล้ว ถึงแม้มันจะมี control ขายนะ แต่ก็ไม่รู้ผมต่อถูกหรือเปล่า เอา control ใส่มันก็กด มันกดแล้วมันออกนะ แต่มันไม่ยอมหยุด มันจะหมุนอยู่อย่างนั้นแหละ พอกดเข้าอะคือเข้าไปหมุนอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่หยุด แต่แบบเนี้ยมันสามารถหยุดได้ สั่งให้ไวให้ช้าได้ครับ ตามที่เราบิดเนี่ย มา วิธีทำขั้นแรกนะครับ เอา speed มา speed แบบไหนก็ได้ แต่ขอให้ รองรับไฟให้มันเท่ากัน ถ้าเราใช้ เจ็ดจุด เจ็ดจุดสี่ โวลต์เป็นแบต สอง เอส ถ้าเราใช้แบตลูกเดียวกันนะ ใช้แบตลูกเดียวกันเนี่ยก็ต้องให้ speed มันรับไฟ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ เท่ากัน รับไฟ สอง เอส เท่ากัน หรือ ถ้าเป็นแบตคนละก้อนเนี่ย สามารถแยกได้ครับ speed เราอาจจะเป็น หกสิบ แอมป์ หกสิบ แอมป์แบบรองรับ สาม เอส ก็เอาแบต สาม เอส ต่อกับ speed หลักตัวรถวิ่ง ตัวที่คุมรถให้วิ่งครับ แล้วก็ เอาแบต สอง เอส เนี่ย มาต่อกับวิน ตัวนี้ก็จะเป็นพ่วงแบตสองลูกครับ แต่จะไม่รวมกัน ไฟมันจะไม่ไปหากัน เพราะว่าเราดึงสายนี้ออกไปแล้ว สายแดงเนี่ย ดึงออกไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ สายสัญญาณสีขาว กับสีดำ แค่นั้นเอง พอดึงออกไปเราก็ไปเสียบที่ receive ช่อง ช่องที่เราจะให้ channel นั้นคุมครับ ส่วนรีโมทตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นช่องสาม เดี๋ยวลองต่อให้ดู นะครับ เสียบช่องสาม เดี๋ยวผมจะต่อเป็นแบตสองลูกแล้วกัน ตอนนี้ไฟมาแล้วครับ เดี๋ยวสายนี้ต่อมอเตอร์ไว้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเสียบมอเตอร์ไว้ด้วย อ่าเรียบร้อย อันนี้ยังไม่มีไฟมานะครับ เพราะว่าไม่ได้ต่อไฟ เดี๋ยวจะแบตมาเสียบ อ่าได้เลยครับ หาแบตได้แล้ว นี่ก็ใส่เข้าไป ไฟมันจะแยกกันแล้วทีเนี้ย มันจะไม่ไปรวมกัน นี่ครับ ตอนนี้ speed วินติดแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดรีโมท นี่ครับ ตอนนี้ servo เลี้ยวทำงาน กดวิ่ง วิ่งละ เดี๋ยวผมจะต่อวินนะครับ ให้มันมาคุมวิน โอ้โหยังไม่ได้ทำสาย เดี๋ยวผมทำสายแป๊บหนึ่ง อ่าครับตอนนี้ก็ ต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลองให้ดู อันนี้เป็นสปีด สปีดตัวนี้ จำไม่ได้สามสิบหรือยี่สิบไม่รู้ลืมละ อันนี้เป็นแบตแยกนะครับ ที่ใช้เนี่ย เราจะต้อง เปิด สวิตช์ทั้งคู่ เปิดแบบนี้ แล้วก็มาเปิดสวิตช์วิน แล้วก็เปิดรีโมทครับ อ่าเดี๋ยวจะคุมวินให้ดู นี่ครับ อันนี้ปล่อยออก ดึงเข้าครับ ดึงแบบช้าๆก็ได้ นี่ดึงแบบช้าๆแล้วกำลังเนี่ยเหลือเฟือเลยครับสปีดตัวเนี้ย ตอนแรกคลิปแรกที่ผมทำไปจะเป็นวงจร วงจรของเซอร์โว ใช้เซอร์โวหนึ่งต่อสิบมาทำ แต่อันนี้เป็นวิธีใหม่ครับ ใช้สปีดเลย ดึงไวๆก็หมุนสุดเลยครับ นี่ดึงไว เอาออกเร็วๆ ก็เลื่อนให้สุดเลยครับ มันก็จะหมุนเร็ว เอาเข้า ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับการ ต่อใช้วินสำหรับรถสเกลหนึ่งต่อสิบหรือหนึ่งต่อสิบหก หนึ่งต่ออะไรก็ได้ครับที่มันขนาด พอดีพอดีแล้วก็สามารถเพิ่มวินได้ ถ้าเล็กกว่าหนึ่งต่อสิบหกมันก็จะใส่วินยากหน่อย แต่ถ้ามันมีชุดขายของมันก็ใส่ได้ครับ แต่ตัวสปีดเนี่ยก็อาจจะวางลำบากเพราะว่ารถคันเล็ก แต่ถ้า ดับเบิลยู พี แอล เนี่ยขนาดกำลังดีอันนี้มันเป็นวินของ ดับเบิลยู พี แอล นะครับ ขนาดมันเลยเข้ากันได้ ถ้าเป็นของหนึ่งต่อสิบเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้อีก อันนี้มันก็ใช้งานจริง ไม่น่าได้นะครับเพราะมัน โครงสร้างมันเป็นพลาสติก ตัวขาเนี่ย ผมสั่งแบบพลาสติกมา ถ้าจะให้ดึงได้จริงๆเนี่ยต้องสั่งแบบโลหะครับ ตัวเสื้อเนี่ยเป็นโลหะ ทั้งหมดเลยมีขายอยู่ น่าจะ สามร้อยกว่าบาทมั้งจากจีนน่ะ ครับวิธีต่อก็ประมาณนี้ไม่ยาก ดึงสายแดงของสปีดออก แล้วก็เสียบ channel ที่เราจะใช้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ บายคลิปหน้า เดี๋ยวติด วินไอ้คันนี้ก่อนขายไม่ได้สักทีไม่ขายแม่งแล้วครับ ทำเล่นเองดีกว่า